สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะผมจะบอกถึงวิธีการบริหารกล้ามเนื้อช่วงขาของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงนะฮะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุเพื่อให้เราเนี่ยสามารถกลับไปเดินขึ้นลงบันไดได้โดยที่ไม่เจ็บเข่านะครับผมโดยผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสอง part ด้วยกันนะใน part แรกก็คือ part นี้นะจะเหมาะคนที่มีอาการปวดเข่ามากเวลาขึ้นเดินลงบันไดนะครับผมและเพื่อเป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ สำหรับท่าที่หนึ่งนะครับจะเป็นท่านอนหงายยกก้นนะครับผมวิธีการก็คือให้เรานอนหงายและสถานนี้นะฮะชันเข่าขึ้นสองข้างเอามือไว้ที่ท้ายทอยแบบนี้นะครับผมวิธีการฝึกก็คือเรากระดกปลายเท้าขึ้นทั้งสองข้างลักษณะนี้นะฮะให้เข่าของเราเนี่ยชิดเข้าหาตัวนิดนึงแต่ไม่ต้องชิดมากขนาดนี้นะฮะให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ หรือถ้าอยู่ไกลเกินไปแบบนี้เราจะออกแรงขามากเกินไปนะฮะเดี๋ยวอาจจะเป็นตะคริวได้ฉะนั้นหดขาเข้ามาประมาณนี้นะครับผมจากนั้นเราก็เริ่มฝึกโดยการยกก้นขึ้นง่ายๆฮะแค่นี้เองยกก้นขึ้นให้สูงประมาณนี้เลยนะครับผมยกให้สูงประมาณนี้เลยนะฮะวิธีการสังเกตว่ายกสูงพอหรือไม่ก็คือให้ช่วงต้นขากับช่วงลำตัวของเราเนี่ยมันขึ้นเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะถ้าเรายกไม่สูงพอมันจะประมาณนี้ขาเนี่ยมันจะยังคงมีมุมหักของมันอยู่นะฮะฉะนั้นเรายกขึ้นให้สูงประมาณนี้เลยนะครับผมยกขึ้นเสร็จปุ๊บค้างไว้หนึ่งวินาทีแล้วก็ลงพักแบบนี้นับเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับผมจากนั้นเราก็ยกขึ้นต่อ ขึ้นให้สุดแบบนี้อ่าแล้วก็ลงสองอ่ายกขึ้น อ่าลงสามเวลายกขึ้นนะฮะออกแรงขาให้เท่ากันเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะอย่าให้ตัวมันส่ายไปส่ายมาแบบนี้นะครับผมขึ้นแล้วก็ลงช้าๆนะเราจะไม่ขึ้นเร็ว แบบนี้เด็ดขาดนะฮะซึ่งมันจะใช้แรงเหวี่ยงซะมากกว่านะครับผมเราต้องการให้กล้ามเนื้อช่วงก้นเนี่ยออกแรงยิ่งเรายกก้นได้สูงให้ต้นขากับลำตัวเนี่ยเป็นเส้นตรงได้มากเท่าไหร่นะกล้ามในช่วงก้นมันจะยิ่งออกแรงมากขึ้นเท่านั้นซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยในการขึ้นบันไดได้ smooth ขึ้นเองนะครับผมแล้วก็ลงแบบนี้ อ่าแล้วก็ขึ้น อ่านะก็ลงแบบนี้นะครับผมนี่เป็นท่าเบื้องต้นนะเหมาะกับคนที่มีการปวดเข่ามากหรือขาเนี่ยยังไม่ค่อยมีกำลังนะฮะเราก็ให้ฝึกท่านี้ไปก่อนถ้าเราฝึกท่านี้ดีแล้วก็ไปต่อในท่าต่อไปได้เลยครับ สำหรับการฝึกท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นการเพิ่มความยากให้มากขึ้นนะเพื่อให้กล้ามเนื้อขาของเราเนี่ยสามารถรับแรงขาทีละข้างเวลาที่เราขึ้นลงบันไดได้นะครับผมวิธีการฝึกก็คือให้เราเนี่ยนอนหงายชันเข่าแบบนี้เหมือนกันจากนั้นเรายกขาขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเอาขาไขว้นะขาไขว้แบบนี้นะฮะเหมือนไขว้เป็นเลขสี่แบบไขว่ห้างแบบผู้ชายแบบนี้นะฮะแล้วก็กระดกไปเท้าขึ้นข้างซ้ายจากนั้นเอามือไว้ที่ข้างลำตัวแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ยกสะโพกขึ้นมาเหมือนเดิมฮะเหมือนกันเลยแบบนี้นะครับผมให้ต้นขากับลำตัวขึ้นเป็นเส้นตรงพอขึ้นปุ๊บก็ค้างไว้หนึ่งวินาทีแล้วก็ลงนับหนึ่ง แล้วก็ขึ้น แค่นี้ครับ แล้วก็ลงสองขึ้น แล้วก็ลงสามพยายามยกขึ้นให้สูง ให้สูงต้นขากับลำตัวเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะเพื่อให้ก้นกล้ามในช่วงก้นกับสะโพกข้างสะโพกของเราได้ออกแรงนะฮะ ถ้ายกขึ้นไม่สูงพอยกขึ้นแค่นี้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตรงนี้จะเป็นตัวออกแรงเป็นหลักนะฮะก้นจะไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะครับผมยิ่งคนที่เป็นผู้สูงอายุและอ่อนแรงมากๆเนี่ยถ้าเรายกขึ้นไม่สูงพอเนี่ยก้นแทบไม่ได้ออกแรงเลยนะครับผมทำอย่างเงี้ยสิบครั้งด้วยกันนะครับผมสิบครั้งต่อข้างนะฮะพอครบสิบครั้งแล้วก็เปลี่ยนข้าง เป็นข้างขวาแทนขาไขว้แบบนี้แล้วก็ยกขึ้นเหมือนเดิม อย่างนี้นะฮะแล้วก็ลงนับหนึ่ง แล้วขึ้น เนี่ยสองอ่าขึ้น สามพยายามยกขึ้นให้สูงนะต้นขากับลำตัวเป็นเส้นตรง อย่างนี้สี่แล้วเวลายกขึ้นพยายามคุมสะโพกทั้งสองข้างของเรานะให้มันเท่ากันอย่าให้ตัวของเรามันเนี่ยมันส่ายแบบนี้หรือมันส่ายแบบนี้ แบบนี้นะฮะพยายามขึ้นให้ตัวของเราเนี่ยตรงให้ได้มากที่สุดโดยใช้มือของเราเนี่ยเป็นตัวช่วยก่อนในเบื้องต้นนะฮะในคนที่ฝึกเริ่มแรกนะครับผมทำอย่างเงี้ยสิบครั้งต่อข้างนะซ้ายขวานับเป็นหนึ่งยกนะครับผมทำทั้งหมด สามถึงห้า ยกต่อวันนะฮะหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมแล้วเราสามารถทำเฉลี่ยเฉลี่ยเอาก็ได้นะอาจจะเป็นเช้าหนึ่งยกเที่ยงหนึ่งยกแล้วก็ก่อนนอนอีกสามยกก็รวมเป็นห้ายกอย่างนี้ก็ได้นะครับผม พอเราฝึกอย่างนี้ดีขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเราคุมแรงได้ดีขึ้นจากนั้นเราก็เอามือไว้ที่ท้ายทอยหรือเอามือกอดอกก็ได้นะฮะจากนั้นเราทำเหมือนเดิมทุกประการเลยทีนี้เราจะไม่ใช้แรงแขนช่วยแล้วนะครับจากนั้นเรายกก้นขึ้น อย่างนี้นะฮะแล้วก็ลงนับหนึ่ง เนี่ยเวลาเราไม่มีใช้แขนช่วยเนี่ยตัวบางทีตัวเราจะสายไปสายมานะฮะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยพยายามยกขึ้นช้าๆนะฮะทำเป็นจังหวะค่อยๆขึ้นอ่าแล้วก็ลงสอง ยกขึ้น อย่างนี้ฮะ ลงสามคนส่วนใหญ่นะฮะเวลายกเนี่ยเขาจะยกสูงแค่นี้อ่ายกสูงแค่นี้แล้วเขาก็ลงเลยซึ่งต้นขาหลังหรือตัวกล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยจะเป็นตัวออกแรงหลักนะฮะก้นจะยังไม่ค่อยได้ออกแรงมากฉะนั้นเราพยายามฝืนยกให้สูงเข้าไว้แบบนี้ แล้วก็ลง แล้วก็คุมตัวอย่าให้เราส่ายฮะคุมขึ้นช้าลงช้าเป็นจังหวะ แล้วก็ลงแบบนี้นะฮะทำอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับผมสิบครั้ง อ่าทั้งซ้ายและขวาพอครบสิบครั้งปุ๊บก็นับเป็นหนึ่งยกวันละ สามถึงห้า ยกต่อวันนะครับผมเนี่ยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงก้นกับกล้ามเนื้อข้างสะโพกเนี่ยให้มีความแข็งแรงถ้ากล้ามเนื้อก้นของเราแข็งแรงดีการขึ้นลงบันไดของเราเนี่ยจะทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม สำหรับท่าที่สองนี้นะครับก็คือท่ายืนย่อเข่าพิงกำแพงนะครับผมวิธีการฝึกก็คือให้เรายืนพิงกำแพงแบบนี้เลยนะโดยที่ให้ก้นนะฮะติดกำแพงไว้หลังติดกำแพงช่วงสะบักหลังของเราติดกำแพงและศีรษะสี่ส่วนนี้นะฮะติดกำแพงเอาไว้นะครับผมจากนั้นให้ขาของเราเนี่ยเท้าของเราเนี่ยยืนห่างออกจากกำแพงเนี่ยประมาณสักสามสิบเซนนะจากนั้นเอามือวางไว้ข้างลำตัวและขยับขาให้เท้าของเรานะฮะตรงกับแนวหัวไหล่แบบนี้นะฮะเราจะไม่ขาชิดแบบนี้แล้วก็ไม่ขากลางขนาดนี้นะฮะให้เท้าเนี่ยตรงกับแนวหัวไหล่และสุดท้ายก็คือเรา วางปลายเท้าของเรานะฮะจากเดิมที่เท้าของเราเนี่ยบางคนอาจจะชอบตรงหรือชอบหุบแบบนี้นะฮะให้เราเนี่ยวางปลายเท้าของเรานะให้เท้าของเราเนี่ยเปิดออกมาด้านข้างสักประมาณสิบองศานะฮะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถยืนได้อย่างมั่นคงนะครับผมเราจะไม่ยืนขาแบบนี้แล้วก็ไม่ยืนขาหุบแบบนี้นะฮะให้เท้าเนี่ยเปิดออกมาสักสิบองศาแบบนี้นะครับผมนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะอย่างนั้นวิธีการฝึกก็คือให้เรานะฮะค่อยๆย่อเข่าลงไปให้ได้มากที่สุดนะฮะโดยย่อเข่าลงไปเนี่ยให้เข่าเนี่ยทำมุมประมาณสักเก้าสิบองศานะฮะถ้าขณะที่เราย่อเข่าเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าเข่าเราเนี่ยมันเลยไปเท้าของเราออกมานะฮะเราก็ขยับขาออกมาด้านหน้าอีกเล็กน้อยนะฮะอย่าให้เข่าเลยไปเท้าเพราะมันจะเกิดแรงกดที่เข่าและปวดเข่ามากขึ้นได้นั่นเองนะครับผมเราย่อเข่าลงมานะฮะให้เข่าเนี่ยทำมุมประมาณสักเก้าสิบองศาแบบนี้เลยนะครับผมและค้างไว้เป็นเวลาสิบวินาทีนะฮะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอครบสิบวิปุ๊บเราก็ค่อยเหยียดตัวขึ้นมาออกแรงขาสองข้างให้เท่ากันนะฮะเหยียดตัวขึ้นมาเราจะไม่ออกแรงแบบนี้ อย่างนี้นะฮะเราจะเหยียดขึ้นมาสองข้างพร้อมๆกันนะครับผมพอเหยียดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็พักไว้อย่างนี้ฮะเรายืนย่ำขาจนขาหายเมื่อยหายล้าก่อนนะฮะขาหายเมื่อยหายล้าปุ๊บเราก็เริ่มครั้งที่สองเลยโดยการยืนให้ก้นติดกำแพงหลังสะบักศีรษะติดกำแพงมือวางไว้ข้างลำตัวเท้าวางตรงกับแนวหัวไหล่ขยับขาออกมาจากกำแพงให้ห่างจากกำแพงสักประมาณสักสามสิบเซนนะฮะแบบนี้นะครับผมโอเคพออยู่ในท่าเริ่มต้นดีแล้วจากนั้นเราก็ค่อยๆย่อเข่าลงไปเหมือนเดิมนะฮะ ย่อเข่าลงไปให้เข่าทำมุมเก้าสิบองศาแต่ถ้าใครที่ขาไม่แข็งแรงกำลังขาไม่ค่อยแข็งแรงหรือมีการปวดเข่าเยอะเราลงมาได้แค่นี้ก็พอนะฮะแล้วมีเริ่มมีอาการปวดเข่าหรือแรงรับได้แค่นี้ก็พอเลยนะครับผมไม่ต้องลงไปมากกว่านี้แล้วนะฮะเอาเท่าที่เราไหวนะครับผมพอลงได้แค่นี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะฮะนับค้างไว้สิบวินาทีนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ขึ้นนะฮะเวลาขึ้นออกแรงเหยียดขาสองข้างให้เท่ากันนะฮะแบบนี้ขึ้นอ่าแล้วก็ย่ำขาแป๊บหนึ่งนะให้ขาหายเมื่อยหายล้านะฮะพอหายล้าเสร็จปุ๊บก็เริ่มครั้งที่สามก้นติดกำแพงหลังติดกำแพงสะบักศีรษะแล้วก็ขยับขาให้ห่างให้ส้นเท้าห่างจากกำแพงประมาณสักสามสิบเซนเท้าตรงกับแนวหัวไหล่จากนั้นเราก็ย่อเข่าลงไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เรารับไหวนะครับผมเราตึงได้เมื่อยได้นะฮะแต่ถ้าเราลงเยอะแล้วเรามีการปวดเข่าเราก็หยุดอยู่แค่นั้นเลยนะฮะแล้วก็ค้างไว้สิบวินาทีนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอครบสิบปุ๊บก็ออกแรงเหยียดขาให้ขึ้นเท่ากันสองข้างแบบนี้นะฮะก็นับเป็นครั้งที่สามนะครับผมทำแบบนี้นะฮะสิบครั้งนับเป็นหนึ่งยกนะครับผมวันละสามยกนะฮะโดยที่เราสามารถแบ่งเป็นช่วงๆได้อาจจะเป็นเช้าหนึ่งยกเที่ยงหนึ่งยกแล้วก็เย็นอีกหนึ่งยกก็ครบสามยกแล้วนะฮะฝึกบ่อยๆจะทำให้กล้ามเนื้อช่วงหน้าขาของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเหยียดเข่าขึ้นบันไดได้โดยที่ไม่ค่อยเจ็บเข่านั่นเองนะครับผม สำหรับท่าบริหารกล้ามเนื้อทั้งสองท่าที่ผมแนะนำไปเนี่ยโดยท่าแรกเนี่ยจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อช่วงก้นกับต้นขาด้านหลังนะฮะถ้าฝึกท่านี้บ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราสามารถเดินขึ้นบันไดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะเพราะว่ากล้ามเนื้อช่วงก้นของเราเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเข่าของเรานะฮะในการเหยียดขาขึ้นไปนะให้เดินขึ้นบันไดได้ดีนั่นเองนะครับผมส่วนในท่าที่สองเนี่ยจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อช่วงต้นขาด้านหน้านะฮะซึ่งเป็นส่วนสำคัญทำให้ที่ในการเหยียดเข่าขณะที่เราเนี่ยยันตัวแล้วก็เดินขึ้นบันไดขึ้นไปนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราเดินลงบันไดนะฮะกล้ามเนื้อช่วงต้นขาด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่รองรับแล้วเป็นตัวออกแรงหลักเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะปวดเข่าเวลาเดินลงบันไดเนี่ยก็ให้เน้นฝึกท่าที่สองเป็นหลักก็ได้นะครับผม ส่วนระยะเวลาในการฝึกเนี่ยเราต้องฝึกนานแค่ไหนนะฮะกว่าจะไปฝึกใน part ที่สองได้นะฮะเราสังเกตง่ายๆแค่ว่าเราสามารถออกกำลังกายได้โดยที่ไม่ค่อยเมื่อยไม่ค่อยล้าแล้วนะฮะรู้สึกว่าอาการปวดเข่ารู้สึกว่าการก้าวขาเดินของเราเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะฮะเดินขึ้นลงบันไดได้รู้สึกว่าเจ็บน้อยลงแล้วเนี่ยเราจึงค่อยไปฝึกใน part ที่สองต่อไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรายังคงมีการปวดเข่าเยอะอยู่เดินก็ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่นะฮะออกกำลังกายท่าเดิมๆซ้ำๆเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะฮะคือทำแล้วก็ยังคงเมื่อยยังคงเหนื่อยอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้ฝึกท่าใน part ที่หนึ่งเนี้ยต่อไปก่อนนะครับผมจนกว่าเราจะแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจึงค่อยไปฝึกใน part ที่สองนะเพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้เกิดการบาดเจ็บขณะที่เราฝึกใน part ที่สองต่อไปนั่นเองนะครับผม